ลมเย็นน่ะ บ่ายๆยังลมเย็นเลยครับ นู่นครับ เป็นไง <laughs> สวย มาแล้วครับ คู่กันเลยครับ ยอดฮิตครับ ขาหมูหมั่นโถว
เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับ เต้พาเที่ยว Channel อีกครั้งครับ วันนี้เรากำลังจะไปไหนครับ น้อง
ไปบ้านรักไทย
ไปบ้านรักไทยครับ เราจะไปกินขาหมู ที่ยืนเมื่อยที่สุดครับ <laughs> ขาหมูยูนนานครับ <laughs> อ่า ดูซิว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ เราจะไปชิมดูแล้วก็ไปรับบรรยากาศแบบ จีนๆครับ เพราะว่าเขาเป็นแบบ คนไทยเชื้อสายจีนนะครับ อ่า ที่เขาเข้ามาตั้งรกรากนะครับ อ่า ในพื้นที่ ครับ บ้านรักไทยนะครับ ไปดูเส้นทางกันครับ
ไปหาเรา
เราต้องศึกษาข้อมูลครับ การมาเที่ยวก็ต้องศึกษาข้อมูลเส้นทางต่างๆนะครับ เราจะได้รู้จักนะครับ เขาบอกว่าที่บ้านรักไทยเนี่ยมีมุมสวยๆเยอะเลยที่แบบ เราจะได้เห็นแบบ ความเป็นเหมือนเราหลุดเข้าไปในเมืองจีนเลยอะไรอย่างนั้นล่ะ นะฮะ มีขาย เอ่อใบชาด้วยมีชาแบบพันธุ์ต่างๆที่รสชาติดี โอ้โหนุ่น น้องพี่เห็นถนนแล้วนู่นขึ้นไปนู่นเลย <laughs> คือ เห็นบนยอดถนนแล้ว <laughs> เริ่มแล้วครับ ก็ทางมานะครับ บ้านรักไทยก็จะผ่านชุมชนนะครับ อ่า ออก จากแม่ฮ่องสอนเมื่อกี้นะครับ ผมเข้าไปเติมน้ำมันนิดนึงนะครับ เพราะว่าฟังจาก Google เขาก็บอกว่าต้องเติมน้ำมันให้ไว้ให้พร้อมไว้นะครับ มีพอเพราะว่าเรา เราจะต้องขับขึ้นขึ้นดอยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงก็จะสิ้นเปลืองน้ำมันเยอะ นะ ทุกคนเพื่อนๆก็ต้อง
เอ๊ะ
เติมน้ำมันนะครับ ถ้าจะมาเที่ยวก็ต้องเติมน้ำมันให้พร้อมนะครับ เพราะว่าบนดอยก็บอกว่ามันจะก็จะไม่มีปั๊มนะครับ ไว้บริการนะครับ สู้ๆ มาอีกแล้วครับ โค้งขึ้นเขาหักศอกครับ เพื่อนๆก็ต้อง ไม่ใจร้อนนะครับ การเดินทางไปเรื่อยๆ เพื่อความปลอดภัยนะครับ หมู่บ้านรักไทยอีก สิบเจ็ด กิโลเมตรครับ เพื่อนๆ นี่เป็นแบบนี้ฮะ เนี่ยรีวายบ้านรักไทยเนี่ย ขึ้นไปถ่ายแบบใบชา ปลูกใบชา ขั้นบันได นู่นครับ นี่รีวายบ้านรักไทยจะจอดตรงนี้ นี่ จีนไหมครับ <laughs> นู่น เป็นไง <laughs> สวยไหมลูก ว้าว คุณแม่ เป็นไง
อีกสองร้อยห้าสิบเมตร เลี้ยวขวา
ว้าว <laughs> คุณแม่เป็นไง จีนไหมครับ ว้าว บ้านรักไทย จอดตรงนี้ก่อนไหม หรือว่าวนก่อน วนก่อนดีกว่าเนาะ วนก่อน วนก่อนดู วนดู วนดู อะไรที่คุณเนาะเชิญไม่ใช่ น่าจะเป็นชาสาน้องนี่แหละที่ทาน เอ่อ แวะทานเลยไหม มันเที่ยงกว่าเนาะ มุกว่าไงดี มุกหิวยังครับ เนี่ยน้องเนี่ยบรรยากาศเนี่ยครับ เนี่ยบ้านรักไทย เขาบอกว่ามันจะมีแบบว่า นั่นไงเนี่ยพายเรือจีน แล้วก็แบบ บรรยากาศอ่ะเขาก็บอกจะมีแบบ ไอหมอกขึ้นสวยงามมาก ลูกจ๋าเป็นไงสวยไหมจ๊ะ โอเค เดี๋ยว วันนี้เราอยู่ที่ บ้านรักไทยนะครับ เราอยู่ที่ร้านอาหารชาสาบ้านรักไทยนะ เดี๋ยว เมนูอาหารอะไร มาวันนี้มาแนะนำเรามาดูกันนะครับ มาอันแรกเลยทุกคน ขาหมู ยูนานครับ โอ้โห คุณแม่ สุดๆเลย และต้มจืดสาหร่าย หมูสับครับ ลองมันโถมันโถ อันนี้ให้ตู้ไหม ไม่ต้องหมายถึงว่าเอาไว้ตักป้อนลูก แม่ก่อนเลย ลองชิมครับ รสชาติเป็นยังไง ขาหมูที่ยืนนานที่สุดครับ หมดไหม <laughs> เยอะมากเลย ก่อนอื่นระหว่างนี้เรา ชิมชากันก่อนนะครับ ชิมชาในชา ของที่ชาสาเนี่ยเขา ต้องการให้ชาเขา อู้หอมมากเลยครับ ชาหอมมากเลย ไม่รู้เป็นชาอะไรนะครับ แต่หอมมากเลย นี่คุณแม่ลองลองดมหอมมากเลย หอมมาก อืม ชาหอม อืม ชาหอมมากครับ โอ้ น้ำจิ้ม มาแล้วไข่เจียวมันโถ มาแล้วครับ คู่กันเลยครับ ยอดฮิตครับ ขาหมูหมั่นโถครับ และก็ ไข่เจียวหมูสับสำหรับโฟโต้ครับ <laughs>
กินยังไง
มันโถลองชิมเลยลองดูซิว่ามันนิ่มไหม
น่ารักจัง กินแบบนี้เหรอ
ใช่กินกินด้วยกันเข้าไหม ทำให้รู้สึกยังไงมันมันเป็น มันเป็นแบบ
อร่อย
ของอ่าใช่เลยใช่เลย เอาลองให้คุณโต้สัก ลูกไหม โดนไหมโดนไหม ตะเกียบใช้เป็นไหม ไม่เป็นไม่เป็นไรพี่เอง ครับครับนี่โต้โต้หมันโถมันโถ พูดสิลูกมันโถ มันโถอุ่นๆเลยลองชิมดูสิครับ อืมอร่อยไหมครับ นี่มีต้มจืดด้วยนะต้มจืดก็มา เดี๋ยวคุณพ่อ
ไหนพี่กินดิหมันถั่วพี่กินยังไง
ก็กินจิ้มเนี่ยแหละครับปกติกินด้วยกันนี่แหละ
อื
กินคู่กัน
ม
อืม กินของลูกไปแล้ว อืม ผมว่ามันเป็นรสชาติแบบ ก็มี เนื้อขาหมูมันก็จะแบบ นุ่มๆนะครับ นุ่มๆแห้งๆหน่อยแล้วก็ เค็มๆนิดๆถ้าใส่น้ำจิ้มไปมันก็จะเข้ากัน หนูบนโต๊ะยังมีอีกสองลูกนี่
อืม โอเคนั่นจะหมุนอะไร
ก็กินได้
น้องจะกิน
อีนชามา ไหวไหมถามใจ
เนี่ย
ท่านผู้ชม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านผู้ชมสนใจจะมาเที่ยว บ้านรักไทยนะครับ มาทานอาหาร ชาสา บ้านรักไทยกันนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ บ๊ายบายทานข้าวก่อน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านรักไทยนะคะ บรรยากาศสวยงามมากเลย
อร่อยไหมลูก อืมบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ลมเย็นน่ะ บ่ายๆยังยังลมเย็นเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเข้าพักกันที่เฟิร์นรีสอร์ทนะคะ อันนี้คือบรรยากาศด้านในนะทุกคน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทที่สวยงามนะคะ มีสระว่ายน้ำนะคะ และนี่ก็คือบ้านพักของเรา นะคะ อืม ค่ะทุกคน มีระเบียงนะ นี่เป็นระเบียงข้างนอกนะคะ ปกติมันจะมีลำธารเนาะ แต่ช่วงนี้มันยังไม่มีน้ำ อืม ไปดูห้องน้ำกัน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อ๋อ ใหญ่โตนะคะ
สวัสดีครับทุกคน พบกับ เต้พาเที่ยว Channel ครับ วันนี้ผมพามาที่ เฟิร์นรีสอร์ท และผม มาที่สระว่ายน้ำครับ มาเล่นน้ำกันดีกว่า เชิญครับ คุณแม่ แม่บ๊ายบายหน่อย
แม่ไปว่ายน้ำ
อ่ะไป จึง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 เมาคีล่า เอาเอาเอาไว้น้ำมาเออเออเออ ติดการ์ด ไป อย่าดิ้นแรง ฮะ เดินเล่นคนเดียวอ่ะพี่จะเล่นตรงนี้
เสื้อมันหน่วงอ่ะ ได้ยาก
เดินตามสบายแล้วนาฬิกาทำไมไม่ถอด
เฮ้ย หรือว่าพัง
จ้าเอ๋โฟโต้เล่นน้ำครับ สนุกมากเลยครับทุกคน ทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวกันที่เฟิร์นรีสอร์ท จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับบ๊ายบายโฟโต้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย แม่น้อง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปทานข้าวกันนะ บรรยากาศดีมาก คุ้มมากเลย
น้องมีใบไม้ใบไม้ร่วงด้วยน้องสวยจังดูสิ น้องมาถ่ายตรงนี้หน่อยสวยมากเลยน้องมา
นะบรรยากาศสวยงามนะคะทุกคน
โอ้มีใบไม้ร่วงด้วย ครับ
นี่มีน้องหมาด้วย
เรา
บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน น่ามานะเฟิร์นรีสอร์ทนะคะ โอ
แม่ห้อ้งสอนครับ
ไว้
บรรยากาศระดับให้ห้าดาวเลยครับ
ไอ้น้องหมา เดินตามโฟโต้เหรอ เดี๋ยวเราไปไปรับประทานอาหารกันนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เราอยู่ที่ เฟิร์นลำธารรีสอร์ทแม่ฮ่องสอนครับ นี่มีลำธารด้วย พี่สมาชิกทุกคน มีลำธารเล็กๆครับ บรรยากาศสดชื่น ป่าไม้ มีเสียงนกร้อง ธรรมชาติมากเลย นี่ดูในจอดูในจอ สวัสดีครับคุณแม่ อากาศเย็นไหมครับ
หนาวค่ะ
หนาวเลยครับ เสียงนกเพราะๆด้วยร้อง กูก้องกัน ส่งสำเนียงเสียงเพราะๆ
เลย
บ่ายๆยังยังลมเย็นเลย